จากกลุ่มชาวอีสานที่อพยพมาตั้งรกรากณบ้านสันธาตุ อำเภอเชียงแสนเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว สู่กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจรจนถึงทอเป็นผืนผ้า โดยใช้ภูมิปัญญาที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ผลิตผ้าไหมหลากรูปแบบ ทั้งผ้าซิ่น ผ้าโสร่ง ผ้าขาวม้า ผ้าพันคอและผ้าพื้น ลวดลายสวยสดงดงามตามอย่างโบราณ โดยระยะแรกเน้นการทอผ้าเพื่อใช้เองในชุมชน ต่อมาเมื่อเริ่มเป็นที่รู้จัก จึงได้มีการพัฒนาลวดลายขึ้นใหม่ตามความต้องการของตลาด ได้รับความนิยมแพร่หลาย จนได้รับการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านไหมไทยเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะสำหรับกลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของบ้านสันธาตุเรานะคะ อ่าเป็นเป็นกลุ่มที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ อ่าพวกเราอพยพมาจากภาคอีสานนะคะหนีภัยแล้งมาแล้วก็อ่ามาเรื่อยๆจนมาเจอพื้นที่ของหมู่บ้านสันธาตุปัจจุบันเนี่ยค่ะก็มีอ่าพื้นที่ที่เหมาะสมมีทั้งแม่น้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุณตา อ่าทองดีพลชำนิซึ่งเป็น ผู้ใหญ่บ้านคนแรกพาเรามาอยู่ที่นี่แล้วก็เราก็มีอาชีพก็ทำการเกษตรทำไร่ทำนาทำอะไรทั่วไปค่ะปกติเหมือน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 คนแถวนี้แล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นภูมิปัญญาที่เราติดตัวมาจาก ปู่ย่าตายายของเราก็คือการปลูกหม่อนแล้วก็เลี้ยงไหม ก่อนที่เราจะมาเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งเหมือนเหมือนทุกวันนี้นะคะก็เริ่มจากการทอทอใช้กันในครัวเรือนก่อนจากนั้นก็จะมีพี่น้องต่างบ้านต่างหมู่บ้านเข้ามาเที่ยวเริ่มเห็น ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็อยากได้ก็ มีการเริ่มมีการซื้อขายกันนะคะ
ก็ที่ที่ยายว่าที่อาจารย์เฉลิมชัยมาให้ลายให้ที่ปรึกษานะก็ปีที่เราเป็นหมู่บ้านไหมไทยนั่นแหละค่ะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมั้งเป็นหมู่บ้านไหมไทยทางเกษตรจังหวัดเนาะ ท่านก็รู้จักกับอาจารย์เฉลิมชัยท่านท่านก็เลยพาไปพายายนี่แหละแต่ก่อนยายเป็นประธานเนาะ ยายพาไปที่วัดร่องขุ่น ไปศึกษาว่าจะเอาลายอะไรเนาะมาทำ ถวายพระราชินีก็เลยไปศึกษาท่านท่านก็ไปเขียนเขียนให้
ท่านก็บอกว่า ฉันไม่สันทัดในเรื่องของลายแต่ท่านก็ให้ออกมาประมาณนี้ค่ะทางกลุ่มของเราตั้งใจว่าจะทอถวายสมเด็จราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะผืนนี้นะคะพวกเราก็ได้ร่วมกันตั้งชื่อว่า ลายด้วยใจรัก นะคะทอเก็บไว้ก็ไว้ถวายนะคะผืนนี้ สีฟ้านะคะ กลุ่มของพวกเรานี่ก็ได้รับส่งเสริมจากหลายหน่วยงานอย่างเช่นของท่านนั้นดรวิโรจน์ปงลังกานะคะท่านมา สนับสนุนเราในเรื่องของ อีคอมเมิร์ซเป็นการขายออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะท่านก็มาช่วยในเรื่องของอ่า สร้างลิขสิทธิ์เจ้าของลายให้กับกลุ่มของเราทั้งหมดสี่ลายด้วยกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือลายดาวล้อมเดือนนะคะ อันนี้ ลายล้อมเดือน แล้วก็มีด้วยใจรักหนึ่งด้วยใจรักสองนะคะ แล้วก็มีลายลายสันธาตุอีกทั้งหมดสี่ลายด้วยกันนะคะ
ลายตัวนี้ก็ก็ลายดั้งเดิมนั่นแหละค่ะแล้วก็มาใส่ชื่อกันว่าจะทำเขามาทำลวดลายให้แล้วก็ตั้งชื่อเอาว่าลายลายดาวดาวล้อมเดือนค่ะ อันนี้ลาย ลายออกใหม่เป็นลายขอพระราชทานของพระองค์เจ้าวันวลี นารีรัตน์นั่นแหละ ที่ท่านเอาเป็นหนังสือออกมาให้พวกกลุ่มเนาะ ให้พวกกลุ่มประจำกลุ่มให้ให้เรามาเราก็แกะลายออกแล้วก็มามัด นี่ ก็ลายขอพระราชทานเราก็ตั้งชื่อว่าลายขอพระราชทานเนาะ เวลาเราจะก่อนเราจะเลี้ยงไหมเราก็เตรียมที่ดินปลูกหม่อนไว้ก่อนปลูกหม่อนประมาณหกเดือน เอาเราก็ปลูกหม่อนไปประมาณหกเดือนนี้เราก็เลี้ยงไหมได้ พอปลูกหม่อนพอมันโตประมาณหกเดือนแล้วเราก็ เลี้ยงไหมได้แล้วก็สั่งไข่ไหมมาจากไหมน่าน แต่ก่อนเราก็เลี้ยงเอาเองแหละยังไม่ได้สั่งอะไรเลี้ยงไหมพื้นเมืองตามหมู่บ้านเรานี่แหละ มีกระด้ง กระด้งแล้วก็เอา ใบตองรอง แล้วก็เอาไข่ไหมเวลามันแตกออกแล้วก็เอาไหมมาใส่แล้วเราก็ซอยซอยใบหม่อนเล็กๆให้มันกินพอพอมันสุกได้สี่วันรังไหมเราอยู่ได้ประมาณสี่วันแล้วเราก็ค่อยค่อยสาวไหมนะถ้าถ้าสาวอ่อนๆมันก็สาวไม่เป็นเส้นนะพอได้สี่ห้าวันนี้เราก็ตั้งหม้อขึ้นตั้งหม้อนึ่งขึ้นแล้วก็เอาเยี่ยงสาวไหมใส่แล้วก็ดึงอย่างนั้นแหละค่ะพวงสาวไม่คือพี่ตีไม่น้ำร้อนนั่นน่ะก็ก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละทั้งวันนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็เอามาเข้าเหล่งอย่างนี้แหละเหล่งออกเป็นปอยเป็นปอยเป็นปอย เป็นปอยแล้วก็ถ้าเราจะทอเราก็มาฟอก ถ้าเราไม่ทอเราก็ขายเป็น เป็นเหลียงเหลียงอย่างนั้นไปเลย ฟอกไหมเราก็ใส่ ใส่ด่างฟอกไหม น้ำร้อนๆแล้วเราก็ใส่ด่างฟอกไหมเราก็ใส่ตะบู ก็ต้มนั่นแหละค่ะ ต้มประมาณสักชั่วโมงลุกออกจากหม้อแล้วก็เอามาล้าง ล้างให้มันสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทก ไปทกพอมันแห้ง เราจะทำเป็นสีหรือเราเราจะทำเป็นสีธรรมชาติอย่างนี้เราก็เอาไปตามตามเราต้องการค่ะสีธรรมชาตินี่พวกยายก็เอาหาเอาเปียกไม้ใบไม้ตาม หมู่บ้านเรานี่แหละเอามาต้มเคี่ยวเป็นสีออกแล้วแล้วก็กรองดีๆให้มันสะอาดแล้วเราก็ ไหมที่เราจะย้อมแล้วก็ลงย้อม
ส่วนในเรื่องของการย้อมนี่ก็ ก็เป็นสิ่งที่เราคิดกันมาก็มีการทั้งย้อมสำหรับสีธรรมชาติ สีธรรมชาติก็ได้จากไหนได้จากการเล่นสมัยก่อนที่เราเล่น ระบายสีอ๋อไม้ชนิดนี้ให้สีนั่นนี่นี่เราก็ลองมาย้อมดูก็จะได้สีเช่นสีเหลืองจากขมิ้นจากแก่นขนุนอย่างเงี้ยนะคะสีเขียวสีเขียวจาก ต้นของใบสาบเสือ สีออกน้ำตาลจากใบของอะโวคาโดก็ให้สีออกน้ำตาลด้วยแล้วก็แก่นของคูนอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้สีน้ำตาลออกอ่อนๆก็ แก่นของฟางด้วยนะคะฟางก็จะออกสีแดงนะคะอันนี้คือสีสีธรรมชาติซึ่งจากที่เราคือเราใช้เราทอมาก็จะเป็นความต้องการของชาวต่างชาติ
ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็ทางทางเขามาเที่ยวมาอะไรส่วนมากก็อยากได้สีธรรมชาติ ไปทางไหนก็สีธรรมชาติพวกยายก็เลยหันมาธรรมชาติลองดู <laughs> กระบวนการเวลาย้อมเสร็จแล้วเราก็ไปตากนะเนาะตากมันแห้งนี่แล้วก็มาเข้ากรง เข้ากรงอย่างนั้นแหละเนี่ยกรงแล้วก็ปั่นปั่นเป็นหลอดแล้วใส่ล้านี่ปั่นปั่นให้มันเป็นหลอดเป็นเป็นลูกเป็นลูกนะก็เอาไปใส่ ใส่กระสวยหนึ่งก็ทอดไปอย่างนั้นแหละค่ะ โอ้ยพวกยายนี่ก็ชวนชวนอยู่เด็กเล็กกันพวกทางทางศูนย์หม่อนไหมท่านก็บอกว่าให้หาคนสัก ได้สักสิบคนก็ได้เรามาอบรมมัดลายหรือออกฟอกย้อมหรือทำอะไรให้ ให้มันสืบสานด้วยเนาะทางราชการเขาก็พร้อมเสมอล่ะแต่เราแต่เราเราเราจะมีคนมาทำให้เราไหมอย่างนี้แหละค่ะส่วนมากสมัยใหม่นี่มันไม่ค่อยมีคนสนใจ เนี่ยเดี๋ยวพวกยายสองสามคนสี่คนทำตามหมู่บ้าน ก็อนุรักษ์ไว้อย่างนี้แหละถ้าใครมาเขาก็ดิ่งมา พวกยายก็จะทำได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะก็อยู่ทำอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะในส่วนที่อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนหรือว่าลูกหลานที่กำลังจะโตขึ้นมานะคะจะเห็นได้ว่าสมาชิกของกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยเรากลัวว่าเรากลัวเหลือเกินค่ะว่า เมื่อท่านเหล่านี้ได้ล้มหายตายจากเราไปแล้ว ภูมิปัญญาดีๆฝีมือการทอผ้าดีๆ จะได้จะหายไปจากหมู่บ้านของเราตาม ผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้ไป กลุ่มเราก็อยากจะฝากฝังหรือว่าอยากจะให้รุ่นน้องตระหนักว่า กลับเข้ามาเรียนรู้สิ่งดีๆที่ พ่อแม่เราปู่ย่าตายายเรารู้การทอผ้าการเลี้ยงไหม เพื่อให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ยังคงจะมี งานฝีมือดีๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆให้อยู่คู่กับหมู่บ้านของเราสืบไปค่ะ